นี่คือรับจากโรงแรมไปยังท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ท่านผู้ชมจะให้ดูนี่ครับ ผู้ชมเราก็ได้ลูกค้าแล้วครับ เป็นชาวฝรั่งนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ท่านนะครับ เรารับจากโรงแรมในกรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อจะไปขึ้นเรือสำราญที่แหลมฉบังครับนี่ฮะ แล้วก็จะอีกส่วนหนึ่งก็จะรับจากเรือแหลมฉบังนะครับ มายังกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านผู้ชมวันนี้คือรถใหม่นะครับนี่ครับนี่ครับเห็นไหมจอดนี่ครับประมาณเกือบเป็นหมื่นคันเลยครับเห็นไหมอันเนี้ยเยอะมากจริงเลย ที่จะรอส่งไปยังทั่วโลกนะครับ ทุกคนนี่ครับ อันนี้คือกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับนี่ครับเป็นชาวอเมริกานะครับ ที่จะลงเรือสำราญที่ท่าเรือแหลมฉบังครับจากโรงแรมที่พักในกรุงเทพมหานครครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ส่วนมากนะครับท่านผู้ชมลูกค้าที่เดินทางโดยเรือสำราญก็จะเป็นผู้สูงอายุซะส่วนใหญ่นะครับเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนบ่ายๆนะครับของวันที่ สิบ เดือนพฤศจิกายนครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังเช่นเดิมนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมพาทุกคนมาดูเรือสำราญอีกลำหนึ่งนะครับ ซึ่งยังไม่ผ่านไปถึงอาทิตย์เลยครับ เรือลำที่สามก็เข้ามาเทียบท่าจอดที่ท่าเรือแหลมฉบังแล้วครับทุกคน อันนี้ชื่อเรือ Silver Sea Whisper นะครับนี่ครับ ท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับว่าช่วงนี้นะผมจะมาที่ท่าเรือแหลมฉบังบ่อยเพราะว่าช่วงนี้นะครับก็จะมีงานนะครับที่จะต้องมารับลูกค้าผู้โดยสารต่างชาติที่นี่บ่อยครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมอันนี้คือรถบัสนะครับที่รอ standby นะครับในช่วงบ่ายวันนี้ครับอย่างเช่นวันนี้นะครับผมก็จะรับลูกค้านะครับจากโรงแรมนะครับแถวแถวย่านสีลมครับมาขึ้นเรือที่นี่ครับแต่ก่อนจะไปดูเรือสำราญนะครับจะให้ดูบรรยากาศทั่วไปนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเมื่อ สามสี่ วันที่ผ่านมาอันนี้คือท่าเรือ เอ สอง กับท่าเรือ เอ สาม นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับตอนนี้มีเรือบรรทุกสินค้าเข้ามาแล้วครับนี่ฮะเห็นไหมครับนี่ครับจากเมื่อก่อนที่จะเป็นเรือของ ออริออนไวกิ้งนี่ครับตอนนี้จะมีเรือบรรทุกสินค้านะครับมาเทียบท่าแล้วครับเพราะว่าโดยหลักทั่วๆไปก็คือท่าเรือ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง กับ เอ สาม ตรงนี้นะครับจะเป็นท่าเรือสำหรับ ขนถ่ายสินค้านะครับนี่ครับจากนี่ครับตู้คอนเทนเนอร์ต่างๆเหล่านี้ครับไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกหรือว่าจากประเทศอื่นนะครับเข้ามายังบ้านเราตอนนี้ครับนี่เห็นไหมครับทุกคนนี่ครับ บรรยากาศวันนี้คือครับท่านผู้ชมครับ เพียงแค่หนึ่งอาทิตย์นะครับ เราก็จะมีเรือสำราญลำที่ สาม เข้ามาเทียบท่าแล้วครับ แต่เรือสำราญลำนี้นะครับ Silver Silver Whisper นะครับ เป็นเรือสำราญขนาดกลางค่อนข้างที่จะไปขนาดเล็กมากนะครับ ไม่ได้ใหญ่เหมือนเรือสำราญในสองลำที่ผ่านมา แต่ทุกคนทราบไหมครับว่าเรือสำราญขนาดเล็กตรงนี้นะครับ แต่มีสิ่งที่น่าสนใจก็คือนี่ครับ เป็นเรือหรูนะครับ พูดง่ายๆคือถ้าเป็นโรงแรมก็โรงแรมหรูระดับ หก ดาวเลยครับท่านผู้ชมนี่ฮะ ก็วันนี้นะครับมาเทียบท่าที่แหลมฉบังก็อยู่ที่นี่อีกประมาณสักวันสองวันนะครับ ก็จะเดินทางต่อไปยังประเทศอื่นนี่ครับ นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้โดยสารก็สามารถที่จะขึ้นฝั่งที่นี่เพื่อเดินทางกลับบ้านหรือว่าเดินทางโดยเครื่องบินแล้วก็มาลงเรือที่แหลมฉบังได้เช่นกันครับนี่ฮะวันนี้ฝนตกนะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูครับฝนตกครับท่านผู้ชมจะให้ดูนะครับเรือ Silver Sea Whisper นะครับเป็นเรือขนาดกลางค่อนข้างจะไปเรือขนาดเล็กนะครับมีสามารถจุผู้โดยสารได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย ท่านครับก็ถือว่าไม่เยอะมากครับแต่เป็นเรือที่หรูมากๆครับถ้าเทียบก็คือประมาณโรงแรมระดับห้าดาวครับขนาดห้องนะท่านผู้ชมก็จะมีตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบสาม ตารางเมตรไปถึงประมาณ หนึ่งร้อย ตารางเมตรเลยครับนี่ฮะก็เดินทางไปหลายทวีปทั่วโลกเลยนะครับทุกคนนี่ครับหนึ่งในนั้นก็คือท่าเรือแหลมฉบังตรงนี้ครับนี่ครับก็จะมาจอดอยู่ที่ตรงนี้ก็ประมาณ สองสาม วันครับแล้วก็จะเดินทางไปยังประเทศอื่นต่อไปฮะนี่ฮะเดี๋ยวจะให้ดูบริเวณรอบๆนะครับทุกคนจะถ่ายให้ดูบรรยากาศของท่าเรือนะครับ เอ หนึ่ง นะครับซึ่งเป็นท่าเรือที่ขนถ่ายสินค้าเกี่ยวกับรถยนต์นะครับเป็นรถใหม่นะครับที่จะส่งขายไปยังต่างประเทศหรือว่าทั่วโลกเลยครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นท่าเรือสำหรับจอดเรือสำราญท่านผู้ชมจะให้ดูอันนี้คือฝั่งหัวเรือนะครับ Silver Whisper นี่ครับเป็นเรือเรือสำราญหรูขนาดเล็กไปถึงขนาดกลางไม่ได้ใหญ่เหมือนเรือลำอื่นๆที่ผมเคยถ่ายให้ดูนะครับนี่ครับจะให้ดูครับบริเวณเรือนี่ฮะนี่ครับช่วงนี้ก็จะมาท่าแหลมฉบังเกือบแทบจะทุกอาทิตย์เลยครับหลังจากนี้ต่อไปนะครับไปจนถึงประมาณเดือนกุมภามีนาเลยครับท่านผู้ชมจะให้ดูนะครับนี่ฮะว้าวใหญ่โตมโหฬารมากทุกคนนี้ครับก็ถึงจะเป็นเรือขนาดกลางหรือว่าขนาดเล็กแต่ว่าเป็นเรือหรูนะครับประมาณหกดาวครับบริการเลิศแต่ละห้องก็ก็บอกว่ามีเป็น butler ก็คือเป็นคนที่คอยบริการนะครับประจำส่วนตัวของใครของมันเลยครับก็แสดงว่าลูกค้าที่จะมาเรือสำราญลำนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่มีกำลังซื้อพอสมควรครับมีเงินเยอะพอที่จะนั่งเรือสำราญได้เพราะว่าเรือสำราญลำนี้นะครับก็จะผ่านท่าเรือทั่วโลกครับเจ็ดทวีปนี้หนึ่งในนั้นก็คือเป็นท่าเรือของแหลมฉบังบ้านเรานี่ครับทุกคนภายในเรือนะทุกคนก็จะมีทั้ง coffee shop ครับมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสนะครับมีโรงละครบรอดเวย์ด้วยครับนี่ครับ ตอนนี้นะครับเห็นไหมทุกคนนี่ครับ porter นี่ครับข้างล่างก็กำลังลำเลียงนะครับกระเป๋านะครับขึ้นไปยังเรือนะครับสำหรับผู้โดยสารเรือนักท่องเที่ยวที่เดินทางออกจากโรงแรมในกรุงเทพมายังเรือตรงนี้ครับนี่ฮะโอ้ทุกคนคิดดูดิครับอาทิตย์หนึ่งแค่อาทิตย์เดียวนะครับเราก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามายังบ้านเราโดยเรือสำราญแล้วครับประมาณสามลำแล้วครับแล้วก็ภายในอาทิตย์หน้าก็จะมีอีกนะครับทุกคนก็จะมีมาเรื่อยๆเลยครับนี่ครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีจริงๆเลยเห็นไหมครับพอลูกค้านะครับเขาเช็คอินเสร็จได้กุญแจห้องนี่ครับเขาก็จะเดินขึ้นไปยังท่าเรือขึ้นไปยังบนห้องนี้ฮะมี เอฟ ซี หลายท่านถามว่าแล้วไทยได้ประโยชน์ยังไงครับทุกคนที่การที่เรือมาจอดตรงนี้ก็อย่างที่ผมเรียนให้ไปก็คือมีการสร้างงานสร้างอาชีพแล้วสิ่งหนึ่งนะท่านผู้ชมเรือนี่ครับพอเขาไปจอดที่ไหนนะครับหมายถึงบนเรือเขาก็ก็ต้องมีอาหารครับการที่มาเรือจอดแหลมฉบังนี่ครับก็มีการสั่งพวกวัตถุดิบต่างๆไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้อาหารต่างๆบ้านเรานี่ครับเพื่อเอาไปนะครับเลี้ยงผู้โดยสารนะครับเป็นอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นนี่ครับนั่นแหละครับก็คือรายได้ส่วนหนึ่งเราก็มาจากส่วนตรงนี้ด้วยนี่ครับโอ้ท่านผู้ชมครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะเราก็อยากมาเห็นอยากไปใช้เรือชีวิตบนเรือสำราญบ้างครับแต่ว่าก็อย่างที่เรียนไปครับก็คือเรืออย่างเงี้ยครับถึงมันจะไม่ใหญ่นะทุกคนมันดูไม่ใหญ่แต่มันก็หรูหรามากมายครับข้อดีของเรือขนาดเล็กถึงขนาดกลางก็คือสามารถที่จะไปได้หลายที่มากกว่าเรือที่มีขนาดใหญ่ครับเพราะว่าการเทียบท่าการจอดมันก็จะง่ายและก็สะดวกสบายมากกว่าเรือสำราญที่มีจำนวนห้องเป็นพันๆห้องขึ้นไปฮะนี่ครับ Silver Whisper ครับนี่ใช่ชื่อเรือนะครับทุกคนนี่ครับก็ช่วงนี้นะครับก็จะมีนี่ครับลูกลูกค้านี่ครับทยอยนะครับมาขึ้นเรือที่นี่ครับนี่ครับน่าจะออกจากฝั่งแหลมฉบังนะครับเป็นวันพรุ่งนี้ครับท่านผู้ชมนี่ครับดูนะครับข้างๆอ่าท่าเรือ เอ หนึ่ง ครับก็จะเป็นท่าเรือน้ำลึกนะครับผมไม่ทราบเป็นท่าเรืออะไรแต่เห็นไหมครับตู้คอนเทนเนอร์ต่างๆนี่ครับนี่กำลังลำเลียงนี่ครับสินค้าเข้าไปยังเรือสำราญเรือโดยสารนะครับแล้วก็ส่งไปทั่วทวีปนะครับทุกคนนะครับท่าเรือฝั่งที่เห็นนะครับตรงนั้นก็คือเป็นเรือท่าเรือบรรทุกสินค้านะครับน้ำก็จะลึกกว่าตรงนี้ครับนี่ฮะตรงนี้เพราะว่าตรงนี้นะครับระดับน้ำลึกก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า เมตรครับถือว่าไม่ลึกมากนี่ฮะแต่ตรงโซนโน้นนะครับตรงที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์เยอะๆตรงนั้นนะครับก็จะเป็นท่าเรือน้ำลึกประมาณ สิบแปด เมตร สิบเก้า เมตรขึ้นไปเลยครับนี่ฮะอืมนี่ฮะนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้ก็สั้นๆครับผมพาท่านผู้ชมมาอัปเดตนะครับที่ท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังนะครับวันนี้นะครับก็จะมีเรือสำราญนะครับเรือหรูนะครับเรือขนาดกลางค่อนข้างจะเป็นขนาดเล็กนะครับชื่อเรือ Silver Whisper นี่ครับก็มาเทียบท่าที่แหลมฉบังเป็นลำที่สามแล้วครับในช่วงอาทิตย์แรกนี้ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากเพราะว่า คิดว่านะครับหลังจากนี้ไปก็จะมีเรือสำราญนะครับเข้ามาเรื่อยๆนี่ครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ